เอออันรถผ่านนั่น เอาไปถ่ายกัน เออเนี่ยซ้ำว่าว่า
นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาแห่งแดนสวรรค์นะครับภาคอีสาน สมัยก่อนเอ่อ
เรียนนรก
สมัยก่อนคือว่าต้นไม้มีมากมายสมัยนี้ไม่เหลืออะไรเลยเมื่อก่อนจะมีต้นว่าต้นตะแบกต้นตะแบงต้น อะไรต่างๆมีโคดมีโคนอะไรทีนี้สมัยนี้เขาก็ จะดันปรับพื้นให้เสมอครับ จะมีต้นไม้ก็ต่อเมื่อริมถนนเนี่ยแหละครับเยอะแยะเลยต้นไม้ครับ ต้นตาลนี่ก็มี เรียงราย ที่สะดุดตาคือดอกรัก <laughs> หน้าไอเก็บเอาไปร้อยเนาะดอกรัก แต่ว่าเสียอย่างยางมันไอ้นี่ดอกรัก บรรยากาศท้องทุ่งนา คนกำลัง
อายุกันแน่นอนว่ะ
ไอ้นี่นะครับ คงกะคนคง คนกำลังอ่า หว่านนะครับหว่านแล้วนั่นเนี่ยไทยสองรอบแล้วก็หว่านครับหว่านทำนาหว่านกันหว่านข้าวแล้วครับ ต้องหว่านช่วงนี้ครับฝนมาก็มันจะงอกพอดีครับ ถ้า ช้านะถ้าช้าคือว่าท่วมนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูต้นตาลนะครับ ตาลที่ไม่ได้เกิดเองจากธรรมชาติตาลที่ปลูกครับ ก็ฝังดิน เมล็ดฝังดิน ทุ่งนาภาคอีสานจังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอปรางกู มันก็จะประมาณนี้นะครับ แหล่งฝั่งนี้มันก็จะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่ ก็ปลูกอ้อยปลูกยางบ้างนะครับปลูกมัน บ้างเป็นที ซูมให้ดูฝูงควายคนก็เลี้ยงควาย สมัยก่อนผมก็เลี้ยงควายอยู่แถวนี้เหมือนกัน ผูกผูกแล้วเอาไปดินน้ำบ่อเนี่ยน้ำบ่อนี่แหละ ลงไปลงไปนอนลงไปกินนะครับ มีหลายหลายสระ สระทั่วๆไปมีเยอะแยะแถวนี้ครับ ผูกให้กินสมัยก่อนนะไม่ได้ทำนาไทยแบบนี้เนาะ จะทำนาแบบใช้ควายไถมันก็หญ้ามันจะมีเขียวขจีโดนฝนมามันก็ หญ้างามเขียวขจีควายได้กินนะครับฝูงควาย ผูกให้กินเลี้ยงเลยไถ กุ้งหอยปูปลามีมากมาย ไปขุดเนี่ยตรงเนี้ยนะ เดินแป๊บเดียวเนี่ยกบเยอะแยะเลยทั้งกบทั้งหอยทั้งกุ้ง คุยคุยเอาครับนี่ต้นตาลนะครับที่เขาเลาะเอา <laughs> โล่งๆอย่างนี้คือว่าเขาเอาไปทำไม้กวาดนะครับก้านมันครับเนี่ย อะไรวะตายเลยเนี่ยสงสัยเลาะจนตาย นี่มันอยู่ติดกันเกินไปหรือเปล่า เขาเลาะเอาในก้านมันเนี่ยแก่ๆเนี่ยตรงนี้ได้ครับ เราเอาแล้วก็ตัดเนี่ยก้านเอามาตรงนี้มันจะมีเส้นเส้นใหญ่ของก้านมัน ทำให้กวาดทนมากครับไม้กวาดแต่ทางมาผ่าไอ้ทางเนี่ยไม้ตาล บางพื้นที่เขาใช้ใบอย่างนี้ทำหมวกนะ ชาวบ้านนะนิยมใช้ตัวเนี้ย ไปทำไม้กวาดเอาไปทุบนะครับ เมื่อก่อนเขาใช้มือทุบเลยเดี๋ยวนี้คนก็ใช้เครื่องทุ่นแรงทุบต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 ุบให้มันเป็นเส้นเส้นแล้วก็รีดรีดรีดเอาออกมาให้มีเส้นใหญ่ครับ เส้นใหญ่แล้วก็เอามาสานเป็นไม้กวาด กวาดพื้นสุดยอดทนมากครับ ถนนทุกสายก็มีต้นตาลนะจะเป็นประปราย ประปรายแล้วก็ถี่ถี่นะครับ โน่นเส้นเนี้ย ก็พอดีก็กลับมาจากกรุงเทพก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่บ้านเราครับช่วงนี้ก็สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดนะครับ จากคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่กรุงเทพน้ำมูกไหลพรวดพรวดพรวดไหลลงคอนะครับ มาอยู่อ่า ต่างจังหวัดคือจมูกแห้งมากไม่มีอะไรเลยแห้งแห้งแห้ง แห้งเพราะว่าอากาศดีช่วงนี้ครับแต่ว่าอย่าไปอยู่ช่วงฝนตกนะครับ ฝนตกมีน้ำข้าวงามแล้วอย่ามาอยู่นะตายจริงๆนะคนภูมิแพ้จะบอกให้ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาใช้สารเคมีกันนะครับหว่านเนี่ย สารเคมีที่ใช้หว่านหว่านเป็นเหมือนปุ๋ยเลยอะหว่าน พอมีน้ำนิดหน่อยเขาจะใช้แบบยาคุมยาคุมหญ้าครับหว่านเนี่ยรับทุ่งนาเนี่ย บางเจ้าเขาเขาก็ไม่หว่านบางเจ้าเขาก็หว่านนะครับ ส่วนมากคนก็เริ่มกลัวแล้วกับพวกยาพวกนี้ครับคนก็เป็นภูมิแพ้เยอะเหมือนกันครับแพ้ แต่คนไม่หว่านนะเขาก็ใช้แบบระบบฉีดอีกก็มี <laughs> ฉีดอีกช่วงเดือนสิงหากรกฎาสิงหาเนี่ยมีน้ำมาเขาก็ฉีดอ่ะแต่ช่วงเดือนเนี่ย มีน้ำพอมิถุนากรกฎานี่แหละพอมีเนี่ยเขาหว่านเลยน้ำนิดๆหน่อยๆเขาจะหว่านยาคุมเลยครับ คนที่เป็นภูมิแพ้อยู่ไม่ได้ยานี่แรงมากเลยครับ เป็นคำเตือนนะต่างจังหวัดใครบอกว่าต่างจังหวัดอากาศดี ถ้าคนเป็นโรคภูมิแพ้หืดหอบอยู่แล้วมาเจอสภาพอากาศแบบว่า เดินผ่านยาคุมนะปอดคืองอมเลยครับเหมือนจะเป็นลมเลยถ้าไม่มียาพ่นหรือ ยากินกันนะครับยาละลายเสมหะคือตายนะไปโรงพยาบาลไม่ทันนะครับผมเหนื่อยหนีขี้แตกมาแล้วนะครับ อันนี้พูดมากนะครับพูดว่าพูดให้ฟังนะครับบรรยากาศบ้านนอกครับ แต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้ครับถ้าร่างกายเราดีเราอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ครับบางคนเขาร่างกายดีเขาอยู่ได้เขาใส่ยาคุม มาเป็นสิบสิบปีแล้วเขาก็ไม่เห็นเขามีอะไรครับแต่คนที่เป็นภูมิแพ้เขาก็จะเป็นอย่างเหมือนผมนี่นะครับ พี่น้องเอ๋ย